เปิดบ้านใหม่ของโตโน่ ภาคิน เข้าวงการจากการประกวดร้องเพลงบนเวทีเดอะสตาร์ซีซั่นหก เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม จนถึงวันนี้กว่า เก้า ปี บนเส้นทางบันเทิงของโตโน่ ภาคิน จากนักร้องก่อนจะก้าวสู่การเป็นนักแสดง ที่มีคู่จิ้นสุดน่ารักคือณิชา ที่แฟนคลับต่างลุ้นและเชียร์กันให้เป็นคู่จริง ซึ่งเจ้าตัวได้เคยบอกไว้ว่า กับณิชาแค่เพื่อนร่วมงานที่ดี และก็ช่วยเหลือกันมาโดยตลอด ตอนนี้เจอกันบ่อยเพราะถ่ายละครด้วยกันอยู่ เรื่องความรักขอให้เป็นเรื่องของอนาคต แต่ล่าสุดก็ยอมรับและเปิดตัวให้เรียกแฟนได้ ในเรื่องของชีวิตครอบครัว โตโน่ถือเป็นลูกกตัญญูที่ดูแลคุณแม่และน้องสาวเป็นอย่างดี ก่อนหน้านี้มีโตโน่ที่ได้ซื้อบ้านหลังใหญ่ที่จังหวัดขอนแก่นให้คุณแม่และน้องสาว ได้อยู่กันอย่างสบายแล้ว ล่าสุดโตโน่ ภาคินควักกระเป๋าทุ่มเงินกว่า สิบห้า ล้านบาท ด้วยการซื้อบ้านหลังใหม่ ย่านสุวรรณภูมิให้กับคุณแม่และน้องสาว เรียกว่าย้ายมาอยู่กันแบบพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว ซึ่งโตโน่บอกว่าบ้านหลังนี้คือบ้านตัวอย่างเพราะไม่มีเวลาที่จะตกแต่งบ้าน ทุกคนในครอบครัวชอบจึงตัดสินใจซื้อ อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับฟังข่าวสารครั้งต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ